ความยากของคลิปนี้มีตรงนี้แหละ
อะไรอะคะโอ้ขอออกเลยพี่อยากเป็นบอล
ที่ใส่ผ้า
พี่อยากเป็นบอล
กูจะพูดอยู่นะแฟรงค์ที่ใส่ผ้าปิดปากนี่ไม่ใช่อะไรนะเป็นไรรู้ไหม
อะไร
เป็นคนเขียนไม่สวย เป็นหวัด
หัวตาย
วันนี้มีของมาให้ นี่มีของมาใส่ให้มึงด้วยแฟรงค์ อยากรู้เปล่าคืออะไรอยากรู้เปล่า
ไม่
อยากหน่อยดิ
ไม่
อยากหน่อยดิ
ไม่
แฟะไม่ตีไม่ต้องเอาออกมาเอามาแต่หัวเข้าไปก่อน
เจ๊ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ว้าย อย่ากัดดิแฟรงค์
ขอใส่ก่อน
โน้ขอใส่หน่อยขอใส่
เอ้ยอย่ากัดอย่ากัด
เอ้ยกัดแล้วแฟรงค์ออกมา แฟรงค์อย่ากัดหัวสิงโต แฟรงค์เดี๋ยวขาดยังไม่ได้ใส่เลย แฟรงค์ขอคิดบ้างก่อน
ดูหน้าผมนี่ฮะ
แฟรงค์มันกัดได้อะ
แฟรงค์เป็นสิงโตเท่จะตาย แฟรงค์เป็นสิงโตเท่จะตายไม่ใช่ ไม่ใช่
อย่ากัดมันแพงนะอ้วน
กูซื้อมานะกูไม่ได้เป่ายิงฉุบได้มานะ โย่สวัสดีทุกคน
โย่
มายากลเปลี่ยนร่างค่ะ
เปลี่ยนเปินบ้าบออะไรล่ะเขารู้หมดแล้ว คือทุกคนเรา ไม่ใช่ว่าเราหลอกนะเว้ยเราพยายามแล้วจริงๆเว้ย
ควายมันไม่ยอมใส่มันกัดจะขาดแล้ว
แล้วมันก็จะแดกเข้าไปซึ่งเดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อมันเราก็เลย
ใช่ก็เลยใส่ฟูจิแทนแต่ความฮาคืออะไรรู้ป่ะมันใหญ่เกินไปใส่เป็นคอไม่ได้มันเลยมาเป็นกระโจมอกเงี้ย
รถขยะเปียกมันขับผ่านทางนี้เหรอเมื่อกี้
ปากผมเองฮะปากผมเหม็นเหมือนขี้ฮะพี่ยอ
ปากฟูจิแม่งเหม็นมากโอ้
ดมสิฮะดมไหมฮะ
All around me are familiar faces.
หลายๆคนไม่ค่อยได้เห็นฟูจิใช่ไหมเพราะว่าเอาอีแฟรงค์ออกมาซะบ่อยกว่าวันนี้จะเอาฟูจิมาตัดขนนะ
เออ เช้งเช้ง ฟูจิขี้ติดตูดอะนี่ไงดูดิมีก้อนขี้อยู่ดำๆไอ้แฟรงค์มันไม่ยอมใส่หัวสิงโตใช่ไหมเราก็เลยตัดสินใจว่า
นั่นไข่ แกล้งแม่งเลยเอาฟูจิออกมาเล่นแทนนะเอาฟูจิออกมาเที่ยวเล่นแทนดีกว่านั่นนั่น
เออ
It's me.
มีคนเคยเม้นบอกว่าเราลำเอียงรักแฟรงค์เยอะกว่าฟูจิ
เออ
ไม่จร
ไม่จริง
ิง
พวกแกแค่ไม่เห็นเท่านั้นแหละแม่ขนสลัวเชียว
รู้จักเปล่ารู้จักเปล่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ไปพร้อมไปพร้อม
เห็นตะไคร่กระพือไปกระพือมา
เพื่อนเธอเห็นสิงโตเปล่า
ชุดหลุดชุดหลุด
บ๊ายบายฟูจิ เดี๋ยวเจเจกับอาเฮียมารับนะ
สบายตัว
ไปเที่ยวดีกว่า
ไปช้อปปิ้ง ไปหาของกิน
สบาย
What? It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she
ไปดิ
Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without.
เก็บคืนเลย ขนมอะไรมันเยอะแยะขนาดนี้นะคะเนี่ยเอามาทำไมเนี่ยนะคะพวกเนี้ยเอามาทำไมเนี่ยอะ
มึงเลย แม็กอี แม็กอี อ้าวไฮชิวนี่เอง
ถึงเราจะชอบแกล้งหมาแต่เรารักหมาเรามากนะเว้ยไปไหนมาไหนเราก็คิดถึงแต่หมาเรา
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็จะซื้อขนมไปฝากมันละกัน
อืม
Surprise, motherfucker!
ของแมว ไปไหน วันนี้เราจะเจอกันไหม
ลาก่อย นั่นอะไรอ่ะ อันนี้ขนมปัง นี่สนามหญ้าสนามบอล เราได้ทำไงกับชิ้นที่6เนี่ย
นำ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 
ทำไมเป็นตุ๊ดอย่างเงี้ยลูก หนูเป็นผู้ชายนะ หนูได้บอกเขาหรือเปล่าว่าหนูเป็นผู้ชาย
ไปดิ
ผมเป็นผู้ชายอ่ะทำไมผมต้องมีโบด้วย
ไปดิ
มันตอแหลอย่างนี้เหรอ
มึงมองกูมั่งหน่อยได้ไหม
มันดูมุ้งมิ้งมันไม่ใช่ของผมอ่ะนี่เราก็มันออกไป
อ่ะโอเค
ไม่
อ้าวเริ่มกวนตีนนี่ต้องตบหัวสักทีแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยผมเจอแมว
ตีนนะ
ผมเจอแมวข้างหลังนะ
อุ้ยตัวใหญ่จังเลย
โอ้ยอ้วนน้อง
น้องอะไรสวัสดี
กลมมากเลยอ่ะ
ผม
อุ้ยตัวใหญ่กว่าฟูจิอีกตายชัก
โอ้ยตัวใหญ่กว่าหมากูอีก
คิดว่ามีแฟรงค์ตัวเดียวเหรอที่วุ่นวาย
นี่คือเหตุผลที่ไม่ค่อยเอาหมาออกจากบ้าน
ผมเกลียดอีป้าคนนั้น
ผมไม่ชอบไฟแดง
ผมไม่ชอบรถยนต์ เกลียดมอเตอร์ไซค์
ซื้อหัวสิงโตมาหมาใส่ไม่ได้แล้วก็ไม่ใส่สักตัว เพราะฉะนั้น ว่าไงแล้วคิง
ซิมบ้าไหม
เหมือนชิวี่มากกว่า
ไหนขอดูหน่อย
เซ็ตผมไปง้อหมา
ดีกัน แบงค์ดีกัน
อ้าว อ้าว
นี่เหรอ นี่แหละ
กายหัว เมื่อกี้มันมาหาเช้งก่อนใช่ไหมมันรู้เพราะว่าเช้งซื้อของมาให้มันรู้ เดี๋ยวก่อนนะทุกคน อันนี้ นั่ง ทำให้มันมีสติหน่อยไปเลย
มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะใครปิดไฟวะ
เจ๊เจ๊บอลเข้าไปในตูดเจ๊โอ๊ยแฟง
ทุกคน
เดี๋ยวเล่นบอล
ดูมันทำดิ
แล้วเล่นบอล
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ
แต่เจ๊ไม่กินฟูจิด้วยอ่ะงอน
กูสั่งซื้อบอลมาให้ยังงอนกูอีกเหรอแฟง
หาบอลไม่เจอเราเอาไปซ่อน
บอลหายไป
เห็นปะเห็นปะเห็นตรงนี้ปะ
อ๋อเห็นแล้วเหลืองๆอยู่บนนั้น
บอลน่ะ
สุดท้ายอยากลองอยากรู้เอ้ย
เจอแล้ว
อยากรู้ว่าถ้าแบบปาบอลเข้ากรงมันอ่ะมันจะวิ่งไปในกรงไหม โอ้ยฉลาดอีก
คิดว่าผมโง่หรือไง อะเจอ
อ้าว
อ้าว คิดว่าผม เพราะว่าผมพลาดอะไรบางอย่าง
บ๊ายบายแฟงบ๊ายบายคนดูด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนคลิปนี้เหนื่อยมาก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 แล้ว
เดี๋ยวไปโรงพยาบาลก่อนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เออถ้าช่วงนี้น่ารักดิทำอะไรไปทำอะไรมาถ้าผมตรงนี้น่ารักดีอ่ะ เออทำผมตรงนี้นะต่อไปเนี่ย